สวัสดีครับนักเรียนครูศิวัตรนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาพูดถึงข้อสอบ GAT นะครับในส่วนที่เป็น vocabulary นะครับในส่วนที่เป็นคำศัพท์นั่นเองนะมีนักเรียนหลายคนมากๆเลยนะครับ บอกครูว่าอยากเรียนนะครับเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ครูขอพูดไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าคำศัพท์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ครูเนี่ยหนักใจที่สุดในเรื่องของการที่จะเตรียมนักเรียนเนี่ยนะคะให้พร้อมเพื่อที่จะเข้าสอบนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าคำศัพท์นั้นเป็นสิ่งที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับนักเรียนต่อให้ครูเตรียม เตรียมกับพวกเราเนี่ยสัก กี่คำเดียวกี่ร้อยคำกี่พันคำเนี่ยครูก็ไม่ทราบอยู่ดีว่าคำศัพท์ที่ครูเตรียมให้เนี่ยมันจะออกในข้อสอบหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนละยิ่งเตรียมเยอะก็ยิ่งมีโอกาสมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูครูที่ครูจะสื่อก็คือว่ามันจะหวังพึ่งครูอย่างเดียวไม่ได้คือนักเรียนจะต้องจะต้องอ่านให้เยอะๆด้วย และจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยรู้คำศัพท์มากๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่ครูตัดสินใจเอาส่วนส่วนเนี้ยนะ meaning recognition เนี่ยมามาติวให้พวกเราเนี่ยก็เป็นเพราะว่าครูมองว่าส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เราสามารถทำคะแนนเต็มได้ง่ายมากนะครับ แล้วมันก็ไม่ต้องอาศัยการท่องจำอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้ทราบหลักการในการทำข้อสอบเท่านั้นเอง เราก็สามารถทำคะแนนในจุดเนี้ย สี่ถึงห้า ข้อเนี่ยได้เต็มได้นะครับ เราลองมาดูตรงนี้กันครับ เอาละ meaning recognition คืออะไรนะครับอ่ะครูอยากให้เรียนทราบก่อนนิดนึงแล้วกันในเรื่องของคำศัพท์ใช่ไหมคือ meaning แปลว่าความหมายใช่ไหมครับ recognition เนี่ยนะมาจากคำกริยาคำว่า recognize recognize เป็น verb ใช่ไหมครับ recognition เป็นคำนามของมันใช่ไหมครับ recognize ตัวนี้แปลว่าจำได้หมายรู้หรือจำได้ตระหนักได้รู้ได้อะไรทำนองเนี้ยนะครับ recognition ก็แปลว่าการรู้นะการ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 รู้ได้การจำได้อะไรทำนองเนี้ยนะครับ เออก็เป็นเพราะว่าอะไรถึงมีข้อสอบแบบนี้ขึ้นมานะครับ เข้าใจว่าเอ่อคนที่คิดข้อสอบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเขาเขาต้องการที่จะสื่อว่าคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยหนึ่งคำหน้าตาเหมือนกันเดี่ยเนี่ยนะครับอาจจะมีได้หลายความหมาย ใช่ไหมครับนักเรียนอาจจะทราบว่าตอนเด็กๆเราเรียนใช่ไหมคำว่า book เราเรียนนะความหมายแรกเป็นคำนามใช่ไหมครับแปลว่าอะไรนักเรียนแปลว่าหนังสือ หรือคำว่าเอ่อ watch ใช่ไหมครับเป็นคำนาม แปลว่านาฬิกาอะไรเงี้ยพอโตมาอีกนิดนึงใช่ไหมครับคำว่า book ที่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องไป book ตั๋วซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย book ก็แปลว่าจองได้หรือคำว่า watch ถ้ามันเป็นเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเดี่ยเลย นะครับเป็นคำกริยาแปลว่าดูอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมเนี่ยมันมันมีลักษณะแบบนี้ครับนักเรียนก็คือว่าคำที่หน้าตาเหมือนกันเดียเลยเนี่ยแต่หน้าที่ของมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ความหมายก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออ มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเขาอยากให้เราตระหนักรู้ตรงนี้เอาไว้นะครับนี่แปลว่านาฬิกาข้อมือใช่ไหมโดยทั่วไป โอเคนะครับแล้วก็คำสั่งนะครับของเอ่อ meaning recognition เนี่ยเขาบอกว่าบางทีแล้วถ้าเกิดเราคือเราต้องอ่านคำสั่งก่อนนะเขาบอกว่า choose the alternative which has the same meaning as the underlined word in the given sentence ถูกไหมครับเขาบอกว่าให้ choose choose แปลว่าอะไรแปลว่า select แปลว่าเลือกหรือใช้คำว่า pick อย่างเงี้ยเลือกใช่ไหมครับ the alternative alternative ก็แปลว่าตัวเลือกแปลว่า choice เวลาเราเรียนศัพท์เนี่ยเราก็เรียนจากคำที่มีความหมายเหมือนกันใช่ไหมครับที่เรียกว่า synonym ถูกไหมครับ ได้นะฮะ เลือกตัวเลือก which ก็คือซึ่งใช่ไหมครับซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะ the same as เหมือนกันกับอะไรเนี่ยเราก็เรียนไวยากรณ์ได้ด้วย เหมือนกันกับ คำที่ขีดเส้นใต้ถูกไหมครับอันนี้เขาใช้กริยาช่องที่สามมาวางไว้หน้าคำนามถูกไหมครับเป็น past participle ขยายคำนามตรงนี้นะฮะ in the given sentence ในประโยคที่เขาให้มาเห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่ คำว่า given นะ give แปลว่าให้ given ก็เอาช่องที่สามมาขยายก็แสดงความหมาย passive นะถูกกระทำก็คือประโยคที่เขาได้ให้มานะที่เขาให้มา สรุปก็คือว่า เขาจะให้ประโยคเรามาหนึ่งประโยคใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะขีดเส้นใต้คำศัพท์ให้หนึ่งคำนะครับแล้วเขาก็จะถามว่าคำศัพท์ที่ขีดเส้นใต้เนี่ยมีความหมายเหมือนกับ นะครับ แล้วเขาก็จะให้ประโยคมาสี่หรือห้าประโยคนะฮะแล้วเขาก็ถามว่าไอ้สี่ถึงห้าประโยคนั้นน่ะนะครับไอ้คำที่ขีดเส้นใต้อันไหนมันมีความหมายเหมือนกันกับที่โจทย์เขาให้มาบ้างนะครับ นักเรียนลองมาดูเนี่ยครูเทียบเป็นภาษาไทยให้ดูง่ายๆนะเช่นว่าเขาบอกว่า ฉันขัน เมื่อฟังเรื่องของเขา ฉันขันเมื่อฟังเรื่องของเขา พอเขียนมาคิดซะว่าภาษาไทยเป็นภาษานานาชาติแล้วกันแล้วทุกคนต้องมาเรียนภาษาไทยแล้วฝรั่งต้องทำข้อสอบภาษาไทยสมมติเนี่ยนะครับ เขาก็คนไทยอาจจะคิดโจทย์แบบนี้ขึ้นมาก็ได้ขันมีตั้งหลายความหมายใช่ไหมฝรั่งก็ต้องลองแปลดูแหละบอกว่าฉันเนี่ยขันเมื่อฟังเรื่องของเขาเออฉันขันฉันอะไรดีนะฉันร้องไห้ฉันอะไรเงี้ยคือขันเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับแปลว่า แปลว่าหัวเราะใช่ไหมครับคือฝรั่งเนี่ยจะต้องแปลทุกตัวได้ ถูกไหมครับแปลทุกตัวได้ แล้วก็เดาตรงนี้คำเดียวเนี่ยขันตัวนี้แปลว่าอ่ะแปลว่าหัวเราะ ไก่ขันไก่มันหัวเราะไหมไม่เอา พ่อฉันกำลังหัวเราะน็อตได้ไหมก็ไม่เอาอีก เขาอาบน้ำด้วยขันก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นคุณหม่ำคุณเด้งคุณโหน่งทำให้เราเอ่อพวกเราขันเสมออย่างเงี้ยขันนี่ก็แปลว่าหัวเราะเนี่ยมีความหมายตรงกันเราก็เลือกข้ององู แปลว่าหัวเราะเหมือนกันอะไรทำนองเนี้ยนะครับนี่ตรงนี้ แปลว่าหัวเราะเหมือนกัน ทำนองเนี้ยนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้อง เอ่อมีวิธีการดูประมาณเนี้ยนะครับเอาละลองมาดูโจทย์เลยนะครับ โจทย์นี้มาจากข้อสอบ GAT นะครับวันที่ สาม มีนา สองห้าห้าห้า นะครับ ก็คือเห็นไหมครับเขาจะให้คำศัพท์มาคำว่า field เห็นไหมครับ field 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 เขาจะถามว่า field ที่ให้มาในเอ่อในโจทย์เนี่ยนะครับ มันตรงกับอันไหนใน choice นะครับในตัวเลือก โอเค ทีนี้นักเรียนควรจะทำยังไง ก็คือนักเรียนจะต้องแปลทุกตัวนี้ได้หมด แล้วก็ ลองแปลคำนี้เล่นๆดูนะครับ เหมือนกับว่าให้เล่นๆในที่นี้หมายความว่าลองเดาความหมายดูว่ามันน่าจะแปลว่าอะไร อย่าไปติดกับความหมายเดิมที่เรารู้จักนะครับ นักเรียนต้องลองดูนะเขาบอกว่า a group of Boy Scouts camped out in a field near a village ถูกไหมครับ เราก็ต้องแปลตรงนี้ได้ ถ้าเกิดแปลไม่ได้ก็ ก็จบอะพูดตรงๆนะครับ ก็บอกว่าลูกเสือกองหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยถูกไหมครับ ออกไปตั้งแคมป์ ใช่ไหมครับ ไปตั้งแคมป์อยู่ใน ใน field ใกล้ๆหมู่บ้าน อ่า field ในที่นี้จะแปลว่าลูกเสือตั้งแคมป์ที่ไหนเราก็ต้องคิดในใจของเราใช่ไหมครับ ตั้งแคมป์ที่ไหนนะอ่ะในสนามครูจะแปลคำว่า field ตัวนี้แปลว่าสนาม นะครับ แล้วเราก็เอาคำว่าสนามเนี่ยมาแทนในทุกข้อเลย นักเรียนเข้าใจไหม เอาคำว่าสนามมาแทนในทุกข้อเลย แล้วนะครับ ข้อไหนที่แปลว่า แล้วมันแปล เมื่อนักเรียนอ่านข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วข้อไหนมันแปลว่าสนามแล้วมันโอเคสุดอ่ะ ข้อนั้นก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่าเช่นข้อที่ หนึ่งเขาบอกว่า the course requires that we go on a field trip ถูกไหมครับ หลักสูตรเนี่ยนะครับ requires ในที่นี้ก็คือเหมือนกับต้องการใช่ไหมครับ หรือมีเอ่อ มีข้อบังคับ หรือมีข้อ ข้อที่บอกว่าเราจะต้องไปออกภาค field แหมฮะก็ทริปในที่นี้ก็คือการออกเดินทางใช่ไหมครับ ในนี้มันก็แปลว่าภาคสนามได้เสียด้วยใช่ไหมเราอาจจะต้องเก็บไว้ก่อนนิดนึงใช่ไหมครับ แปลว่าสนามก็ ก็มันแปลว่าภาคสนามมันนะไม่ได้แปลว่าสนามซะทีเดียวใช่ไหมครับ field trip นะ field trip ก็คือออกภาคสนามนะไม่ได้แปลว่าสนามซะทีเดียว พอมาดูข้อที่ สอง Professor Burton has been famous in the field of physics ถูกไหมครับ ศาสตราจารย์เบอร์ตันเนี่ยถูกไหมครับ มีชื่อเสียงในสนามของฟิสิกส์อันนี้เอาไหม อ่ะก็ไม่เอา ถูกไหมครับ มันจะสนามของฟิสิกส์คืออะไรอ่ะ ไม่เอา ไม่เข้าใจนะฮะ There were loud cheers as David Beckham ran onto the field at the start of the game. เขาบอกว่ามีเสียงเชียร์ใช่ไหมครับ เสียงดังเลย ในตอนที่เดวิดเบคแฮมเนี่ยวิ่งลงมาที่สนามในตอนเริ่มต้นของเกม น่าสนใจไหมวิ่งมาที่สนาม ลงมาที่สนาม ก็โอเคนะ โอเค แล้วก็ type your name in the username field when you log on เขาบอกว่าพิมพ์ชื่อของคุณลงไปในสนาม username สนามชื่อผู้ใช้เอาไหมครับ ข้อนี้ก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นเหลือ สอง ข้อ อันนี้แปลว่าภาคสนาม แต่อันนี้แปลว่าสนามเลยใช่ไหมก็เอาข้อที่สามเนี่ยครับ คือเราต้องหัดแปลเองอะต้องหัดแปลเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดศัพท์เนี่ยไม่รู้ทุกตัวเลยเนี่ยเดาไม่ออกแน่นอนนักเรียนเราก็ต้องมั่วไปเลยล่ะ ถูกไหมครับ เราต้องมั่วไปเลยล่ะนะฮะ โอเค เอาละผ่านนะครับ หรือมันจะอาจจะมีวิธีการดูก็คือว่าอันนี้มันเป็นคำนาม ถูกไหมครับ แต่อันนี้มันเอามานามขยายนามอะไรอย่างเงี้ย มันดูหลายอย่างนะ แต่วิธีการที่ครูมองว่าง่ายสุดก็คือให้ลองแปลดูนะครับ แปลดูแล้วเอาคำแปลตรงนี้ ถ้าสมมุติแปลเป็น x ทุกตัวก็ต้อง x x x ทั้งหมด หรือจะแปลเป็นอะไรเดียข้าวเหนียวไก่ย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาข้าวเหนียวไก่ย่างมาใส่ทุกตัวตรงนี้นะครับ ตรงทุก field เนี้ย และอันไหนที่มันแปลว่าข้าวเหนียวไก่ย่างตรงกันบ้างก็เอาข้อนั้นไปเลยนะครับ โอเค ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่า in my case I had to wait several days for an appointment to see my doctor. ถูกไหมครับ ในจุดๆๆของฉันเนี่ย ฉันต้องรอหลายวันทีเดียวใช่ไหมครับสำหรับการนัดหมอ โอเค ในอะไรของฉันครับ ฉันต้องรอหลายวันทีเดียวเนี่ยอุ้ยรู้ไหมเนี่ย ในจุดๆของฉันเนี่ยนะ ฉันจะต้องรอหลายวันทีเดียวเพื่อที่จะพบหมอในกรณี ถูกไหมครับ อ่ะ ครูจะแปลตรงนี้แปลว่ากรณี คือมันแล้วแต่ประสบการณ์ของคนด้วยนะ ถูกไหมครับ อ่ะ ครูนึกจะแปลตรงนี้ว่ากรณี ครูก็จะเอาคำว่ากรณีมาแทนหมดเลยใช่ไหมครับ แทนตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ อย่างเงี้ยครับนักเรียน แล้วเราก็ต้องลองแปลดูนะฮะ เขาบอกว่าอะไร ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า the police found no evidence relating to the murder case เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่เจอหลักฐานอะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับกรณีฆาตกรรม เอาไหมฮะ กรณีฆาตกรรม ก็น่าจะพอไหวนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ถัดมา she gave me her phone number in case then I needed to contact her. เธอเนี่ยให้เบอร์โทรศัพท์ของเธอกับฉันใช่ไหมครับ ในกรณี นะครับ ในกรณีที่ฉันเนี่ยต้องอะไรนะฮะ ต้องการที่จะติดต่อกับเธอ ก็น่าสนใจเก็บไว้ก่อนดีกว่าใช่ไหมในกรณีที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ในกรณีที่ถัดมา she put her necklace in a jewelry นะ jewelry case เขาบอกว่าเธอเนี่ยเก็บสร้อยคอของเธอลงไปในกรณีเพชรพลอย อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ไม่ไม่ไม่ถูกแน่นอนใช่ไหมครับ uh, this company fires employees only in the case of serious misconduct เขาบอกว่าบริษัทเนี้ย fires คือไล่ออกใช่ไหมฮะ ไล่ลูกจ้างเนี่ยออก เพียงเพราะในกรณีที่เป็นการทำผิดอย่างรุนแรง อันไหนที่แปลว่ากรณีแล้วโอเคสุด หนึ่ง สอง สาม ข้อไหนครับ ข้อ หนึ่ง สอง หรือ สี่ นะครับ ถ้าในความเห็นของครูใช่ไหมซึ่งมันก็ถูกเลยอ่ะ ก็ต้องตอบข้อ สี่ ใช่ไหมครับ อย่างในอันนี้ murder case อันนี้น่าจะแปลว่าคดีมากกว่าใช่ไหมส่วนอันนี้ in case เนี่ยต้องจำไปด้วยกันเลย in case เนี่ยจะแปลว่าเผื่อว่านะครับ in case เนี่ยมันมันสองตัวนี้แปลว่าเผื่อว่านะครับนะเป็นคำเดียวกันนะครับเนี่ยไอ้สองก้อนสองตัวสองอันเนี้ย in กับ case เนี่ยถือเป็นคำเดียวกันนะฮะแปลว่าเผื่อว่า ถูกไหมครับ เหมือนเพลง Way Back into Love just in case just in case I ever need them again someday อย่างเงี้ยครับนะฮะโอเค คือถ้าเกิดประสบการณ์เราน้อยเนี่ยอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราพยายามมองเนี่ย มันก็ไม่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 ใช่ว่าจะยากซะทีเดียวนะครับ ค่อยๆมองไปนะนักเรียนนะ อย่าย่ออย่าย่อท้อ ถัดมาข้อที่ ยี่สิบสอง ครับนักเรียนเขาบอกว่า although he's already in his thirties at home he's still treated like a child เขาบอกว่าแม้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุ สามสิบ แล้วนะ สามสิบ เติม s ก็คือ สามสิบถึงสามสิบเก้า นะครับ ตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาอันนี้เป็น verb to be ใช่ป่ะ แล้วตามด้วยช่องที่ สาม นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ verb to be ตัวนี้ต้องแปลว่าอะไรนักเรียนถูกใช่ไหมเขาก็ยังถูก treat เหมือนกับเป็นเด็ก ถูก treat เหมือนกับเขาเป็นเด็ก ว่าไง ว่าไงครับ treat ในที่นี้แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าปฏิบัติใช่ไหมครับแปลว่าปฏิบัตินะครูจะแปลตรงนี้แปลว่าปฏิบัติ คือถึงแม้ว่าเขาจะอายุ สามสิบ กว่าแล้วในช่วง สามสิบ แล้วอะแต่อยู่บ้านเขาก็ยังทำไมนักเรียนถูกปฏิบัติเหมือนเขาเป็นเด็กนะฮะปฏิบัติเหมือนเขาเป็นเด็กอะครูก็จะเอาคำว่าปฏิบัติเนี่ยมาทำอะไรนักเรียนมาแทนในทุกข้อเลยใช่ไหมปฏิบัติปฏิบัติครูจะเขียนนะนักเรียนก็ลองคิดไปด้วยพลางๆนะครับ อันเนี้ยความยากของมันก็คือจะอยู่ที่ว่าบางทีมันเหมือนจะเหมือนจะใช่ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยนักเรียนก็ต้องมาดูว่าข้อไหนที่มันใช่ที่สุดนะครับกับความหมายข้างข้างบนนะครับอันไหนที่มันเพี้ยที่สุดเราก็เลือกข้อนั้นนะครับอ่ะ Max was treated well after he came back from the Olympics. Max เนี่ยถูกปฏิบัติอย่างดีหลังจากที่เขากลับมาจากโอลิมปิก น่าสนใจเก็บไว้ก่อน The question will be treated in more detail in the next lesson. คำถามเนี่ยจะถูกปฏิบัติใช่ไหมครับในในในเชิงในในรายละเอียดมากขึ้นนะครับในคาบถัดไป คำถามถูกปฏิบัติไม่เอา ถูกไหมครับ Don't worry don't worry about the price of the meal. You'll be treated by the company. ไม่ต้องห่วงเลยนะ ราคามื้อเนี้ยนะครับกับมื้อเนี้ยไม่ต้องห่วงเลย ค่าใช้จ่ายมื้อเนี้ยราคามื้อเนี้ยไม่ต้องห่วงเลย You'll be treated by the company. คุณจะถูกปฏิบัติโดย บริษัท ถูกปฏิบัติโดยบริษัทคืออะไรไม่เข้าใจ เกี่ยวกับราคาของมันน่าจะเป็นอะไรฮะ เลี้ยงมากกว่าจะถูกเลี้ยงอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ต้องจ่ายเองคุณถูกเลี้ยงนะ ข้อที่สี่นะฮะ The girl was taken to the hospital and treated for sunburn. เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยถูกส่งไปโรงพยาบาล ถูกนำไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับนำไปโรงพยาบาล และถูกปฏิบัตินะครับ กับผิวหนังที่โดนแดดเผามาเนี่ยนะฮะ ถูกปฏิบัติไหมอันนี้ก็ไม่น่านะแปลว่ารักษามากกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ หนึ่ง ยากไหมนักเรียน <laughs> คือไม่คือมันจะต้องมีประสบการณ์หน่อยก็คืออ่านแล้วก็ต้องค่อยๆเทียบดูว่าอันไหนมันจะโอเคที่สุดนะครับนักเรียน นะ โอเคข้อสุดท้ายนะครับนักเรียนเขาบอกว่า good citizens must observe the laws. พลเมืองที่ดีต้องจุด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  กฎหมายต้องอะไรครับนักเรียนต้อง ปฏิบัติตามนะพลเมืองที่ดีต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ครูก็จะเอาคำว่าปฏิบัติตามเนี่ยมาแทนในทุกข้อเลย นักเรียนลองคิดไปนะเดี๋ยวครูจะเขียน อ่ะ ลองมาดูนะครับทุกข้อเลยนะอันเนี้ยนักเรียนต้องอ่านทุกข้อเลยนะครับอย่าไปแบบเอ้ยเลือกข้อหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจอ่ะให้อ่านทุกข้อเลยเพราะว่าตรงนี้ต้องเสียเวลานิดนึงเพื่อที่จะเก็บคะแนนให้ได้หมดนะครับ มันข้อหนึ่งมัน สองจุดห้า คะแนนนักเรียนมันมีสี่ข้อมันก็เท่าไหร่ครับนักเรียนสิบคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยควรจะเก็บไว้ให้ได้นะครับ อ่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า Tony should observe that his son that his son rarely goes out on Friday nights เขาบอกโทนี่เนี่ยควรปฏิบัติตามว่าลูกของเขาเอ่อแทบจะไม่ออกไปไหนเลยในคืนวันศุกร์ไม่เอา ใช่ไหมครับ โอเค A physician has to observe his patient's condition carefully. Physician ตัวนี้ไม่ได้แปลว่านักฟิสิกส์นะครับ physician ตัวนี้แปลว่า doctor นะครับแปลว่าหมอ นักฟิสิกส์เราจะใช้คำว่า physicist นะ physicist physicist นะ อันนี้คือนักฟิสิกส์แต่ถ้าเกิดคุณหมอนะ แต่ถ้าเกิด a physician คือคุณหมอ โอเค นะครับ โอเคนะ อันนี้เขาบอกว่าคุณหมอเนี่ยนะจำเป็นต้องปฏิบัติตามอาการของคนไข้อย่างใกล้ชิดอย่างระมัดระวังเอาไหมฮะ ปฏิบัติตามอาการคนไข้ไม่เอา During the Buddhist Lent นะครับ Thai people observe five basic precepts เขาบอกว่าในช่วงเข้าพรรษา ถูกไหมครับ คนไทยเนี่ยนะ Buddhist Lent แปลไม่ออกก็ต้องเดาๆเอาอะมี Buddhist อะไรเงี้ยก็เกี่ยวกับพุทธพุทธแหละถูกไหมครับ แล้วก็คนไทยเนี่ย observe observe แปลว่าอะไรยังไม่รู้ใช่ไหมแต่ five basic precepts นั่นเนี่ยอาจจะเดาไม่ออกแต่พอเห็นเลข ห้า ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ชาวพุทธนั่นเลยก็ต้องเดาว่า five นี่น่าจะเกี่ยวกับศีลใช่ไหมครับ ศีล ห้า ถูกไหมฮะ เราก็ต้องเดาว่าโอเคเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ละ Buddhist Lent เนี่ยนะครับ คนไทยเนี่ยนะ แล้วก็ศีลห้า <laughs> ถูกไหมครับ precepts แปลว่าศีลนะศีล basic ก็คือพื้นฐานใช่ไหมครับพื้นฐานมี ห้า ข้อแล้วก็ศีล แปด ศีล สิบ ศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับเขาก็ละเอียดลงไปอีกนะฮะ observe ก็ต้องแปลว่าอะไร ปฏิบัติตามได้ไหมปฏิบัติตามศีลห้าโอเคไหมครับ ก็โอเคห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยนะ โอเค ถัดมา My parents are making big plans to observe their fortieth wedding anniversary in March. พ่อแม่ฉันเนี่ยนะครับกำลังวางแผนกันใหญ่เลยที่จะ observe ปฏิบัติตามนะครับการฉลองครบรอบแต่งงานปีที่ สี่สิบ ในเดือนมีนา เอาไหมฮะปฏิบัติตามการฉลองครบรอบก็ไม่เอา อันนี้น่าจะแปลว่าเฉลิมฉลองมากกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนครับนักเรียนข้อที่ สาม เห็นไหมครับนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ meaning recognition เนี่ยนะมันก็จะจะว่าง่ายก็ง่าย คือถ้าเกิดนักเรียนมีประสบการณ์หน่อยแล้วก็กล้าแปลนิดนึงนะฮะก็กล้าแปลหน่อย แล้วประเด็นก็คือว่าต้องทราบศัพท์ทุกตัวนะหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับในในใน choice เนี่ยนะครับต้องทราบหมดเลย แล้วก็ ถึงจะพอเดาได้นะครับ แล้วก็ศัพท์ที่เขาเอามาเนี่ยสังเกตว่ามันไม่ใช่ศัพท์ที่ยากมากอะถูกไหมครับ ไม่ใช่ศัพท์ที่ยากเลยนะฮะ case เนี่ยก็ธรรมดาใช่ไหมครับ field เนี่ยศัพท์ธรรมดา treat ถูกไหมครับ observe เนี่ยเป็นศัพท์ธรรมดามากๆใช่ไหมครับ แต่ว่ามีหลายความหมายนะ ประเด็นก็คือว่าให้เรียนกล้าแปลหน่อยให้นึกถึงตรงเนี้ยถูกไหมครับก็กล้าแปลนิดนึงก็กล้าแปลหน่อยนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยก็บางคนก็เอาเลยนะ ตั้งใจจะทำให้ได้เต็มก็คือไปนั่งท่องเลยนะว่าศัพท์ตัวนี้แปลว่าอะไรได้ได้กี่แบบนะครับ โอ้ยอันนี้ก็เหนื่อยแล้วก็หนักแต่ก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าเกิดใครถนัดแบบนั้นแล้วอยากได้คะแนนเต็มมากๆ จะทำแล้วก็มีเวลาแล้วก็หัวดีก็แล้วแต่นะครับ แต่ครูมองว่าเออก็กล้าแปลหน่อยนะฮะแล้วก็พยายามเดาดูนะครับนะมันต้องอาศัยการสั่งสมพอสมควรนะครับเนาะก็พยายามเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เตรียมตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ตอนนี้นะครับโอเค เอาละก็หวังว่าจะช่วยได้บ้างนะครับนักเรียนเนาะวันนี้ครูก็ขอฝากไว้นะ บทเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ